เอาเลยครับผมวันนี้ก็วันที่ 3 เราได้เล่นฮีโร่ mathilda แล้วเย่บอกเลยนะครับว่ากว่าจะได้เล่นถือว่าใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าโดนแบนกันทุกเกมจริงๆครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะโหดจำหนับขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราฝากกดติดตามกันด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่น Mobile Legends ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์ในการเติมรับโบนัสเพชรสูงสุด 15%คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ผมอยากจะบอกกับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ว่าผมเล่นฮีโร่ mathilda ไม่เป็นนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่ายากหรอกมั้งนะครับ ในการใช้ skill combo ของฮีโร่ mathilda เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ เล่นๆของผมไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆนะผมคิดว่ามันไม่น่าเล่นยากหรอกสำหรับ support ฮีโร่ตัวเนี้ย มามามาเดี๋ยวเราขอยืนในตำแหน่งเลนทองกับ ไลลานะครับ ก็น่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าเจอกับฮานาบิด้วยที่เป็นนักยิงที่ถือว่า โกงอยู่พอสมควรนะในซีซั่นนี้นะครับ และมากับฟังโก้ด้วยครับโอ้โหต้องระวังดีๆเลยนะครับ เนี่ย damage มันแรงมากครับสำหรับฮานาบินะครับ ดูครับเนี่ยโอ้โหเปิด skill หนึ่งยิงนี่แม่งมีจุ้งอ่ะ นี่ไง <laughs> skill หนึ่งเนี่ยนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็น skill สร้างความเสียหายนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งเนี่ยนะครับผมมันน่าจะขึ้นอยู่ที่การวิ่งของเรานะครับเห็นไหมเนี่ยพอเราวิ่งเนี่ยนะครับผมคือลูกแก้วเราเนี่ยมันก็จะเพิ่ม stack ขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะมีทั้งหมด4 stack นะครับก็คือถ้าเกิดโดนครบ4 stack เนี่ยก็น่าจะมหาศาลเช่นกันนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ แต่ว่ามันต้องมี mark ในหัวศัตรูก่อนนะเด mark ในหัวก็คือการใช้ skill ulti นะครับอ้าวแบบนี้สวยดีครับบุยบุยจีบุยบุยจีตามมาเพื่อนสวยโอเคเออที่รักโอ้โหที่รักตายตายกูแล้วเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> แม่เปิดมาประเดิมครั้งแรกก็จุ้งเลยนะ ผมเคยเล่น mathilda เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคยจับอีกเลยนะครับเพื่อนๆ มาจับอีกครั้งหนึ่งก็คือรีวิวสกรีนตัวนี้แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอามาดิ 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 สวยสวยที่รัก สวยสวยแม่งไม่ตายว่ะ เนี่ยมันชอบหยุดชะงักว่ะ เออเว้ย ก็ถือว่า damage ยังไม่ค่อยแบบพอใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมอาจจะยังแบบบื้อๆอยู่นะในตอนนี้นะครับ แต่ขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนผมคิดว่ารอสักเลเวล4เนี่ย น่าจะจับจุดฮีโร่ mathilda ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นะ เพราะว่า 5 ปีที่แล้วอะนะครับ ผมจับฮีโร่ตัวนี้แล้วก็ไม่ได้จับอีกเลยเนี่ย <laughs> เอามันเพื่อนเอามันเอามันเฮ้ยแม่งดึงว่าวอ่ะดึงว่าวลงไงเพื่อน skill หนึ่งก็โดนเจ็บเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะเพื่อนๆเนี่ยถ้ามันวิ่งครบ4 stack เนี่ยคือทางที่ดีถ้าเราให้มันปล่อยออกเองน่าจะ work กว่านะ เอาแม่งคาป้อมเลยดีไหม เอาแม่งคาป้อมเลยดีไหมอยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนวะเห็นเขาบอกว่า ulti มันแรงครับ ulti ต้อง mark ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะเอา mark เห็นว่ามันจะมี mark อยู่บนหัวเห็นป่ะแล้วก็ชนบุ้มตายโอ้โหแรงจัดเลยครับ ถึงว่า เราก็ถึงว่าทำไมคนเขาแบนกันเยอะครับเพราะว่า damage มันโคตรจะแรงนะผมบอกให้นะคือโคตรจะแรงเลยนะครับคือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าศัตรูเนี่ยเวลาเรา ulti ไปเนี่ยมันจะมีการ mark นะครับตัวนั้นนะครับผมเป็น mark สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละน่าจะเพิ่ม damage หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะโอ้โหโดนกัดอีกเต็มคาราเบลเลยกู หมุนแม่งเลยหมัดหน้ามันวะหมัดหน้ามันวะมาดิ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  รอเลยรอเลยมึงเจอกูแน่คือถ้าเรากด skill ulti แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งก่อน ก็ได้นะคือ combo มันน่าจะ ulti ก่อนแล้วก็ให้กด skill หนึ่งนะครับโอ้เรียบร้อยต้องโยก ulti แล้วดูครับเนี่ยหมุนติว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 ชนปุ้มโอ้ยแม่งแต่ละตัวกูไปแล้วไม่อยู่แล้วรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดรอดรอดอยู่ที่รักถอยที่รักถอย มันป่วนเหมือนกันนะคือหนึ่งเลยนะครับผมคือถ้าเพื่อนแบบลอยตามมาด้วยเนี่ยคือมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะในการที่เราจะแบบวิ่งไล่คิวศัตรูอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีแบบว่าการโจมตีปกติที่แบบ จะตีแบบติด critical เวทเนี่ยนะครับผมก็จะเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่ให้กับตัวเองอีกนะครับทำให้แบบเวลาเล่นแล้วมันเข้าออกง่ายนะครับแล้วก็ในการชนที่ทำให้แบบศัตรูมีการหยุดชะงักชั่วขณะนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายแบบ skill หนึ่งเนี่ยแรงมากๆนะครับแต่ผมคิดว่าถ้า combo จริงๆนะถ้า combo ฮีโร่ mathilda จริงๆเนี่ยควรที่จะ combo 3และ1กด3ปุ๊บแล้วก็กด1ทันทีนะครับมันก็จะพอดีแล้วเราก็รอให้มันชนเองแล้วก็ skill 1เองอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะโหดนะสำหรับ mathilda นะครับเพราะว่าดูจากการ combo แล้วเนี่ยนะครับมันมีติด stack อยู่บนหัวเหมือนมันจะเหมือนมันจะทำให้แรงขึ้นครับดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้มันชนเองแล้วโอ้โหแล้วแม่งมาด้วยโอ้โหแล้วตายเรียบร้อยครับตายก่อน <laughs> ป้อมยิงเฉียดนิดเดียวเกือบตายอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับผมเรามันฝ่ายลุยอยู่แล้วเราตายไป3แล้วเหรอ score kill เราแค่1เองว่ะผมต้องเก็บ MVP เกมนี้ให้ได้ว่ะไม่งั้นเสียเลยเนี่ยอุตส่าห์นานๆทีได้เล่นนะครับกว่าจะได้เล่นตั้ง3วันนะครับไม่ใช่แบบได้เล่นง่ายๆนะสำหรับฮีโร่ mathilda เนี่ยคือ rank ตำนานมันแบนกันทุกเกมจริงๆครับ Epic ก็แบนนะครับเพราะว่าแฟนผมเนี่ยตอนนี้อยู่ Epic นะฮะก็ได้อยู่นะมาเด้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 เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่การเดินด้วยนะครับ คือถ้าเราเดินเยอะเนี่ยนะครับ skill หนึ่งก็จะแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ เอาแม่งนี้เนี่ยนี่ครับเรียบร้อยครับบ๊ายบุ๋ยจ้าชนบังโอ้โหดูดิชนทีแม่งชะงักอ่ะ แล้วแม่งโดน skill หนึ่งเต็มๆมาแล้วแม่งติด stack อยู่บนหัวผมก็ชอบเลยว่ะโอ้โหแม่งถอยก่อนเถอะโอเคสวย ฮานาบิมันเปิดไอ้นี่ไงเกาะชั่วคราวไง ถ้าเข้าไปเสี่ยงกับมันอาจจะดิ้นได้นะครับดูแม่งจะตายอยู่แล้วผมหิวว่ะ ulti แม่ง cooldown ก็เร็วเหมือนกันนะอ้าวสวยที่แบบนี้ร่อนเลยครับร่อนเลยครับร่อนเลยครับร่อนเขาเรียกว่าร่อนแล้วชนนะโอ้โหแรงเกิน ถึงว่าทำไมคนเขาแบนกันนะครับ มันป่วนโคตรๆครับดูเลยมันป่วนโคตรๆครับที่รักถอยที่รักถอยโอ้ยถอยสวยโอเคได้อยู่ได้อยู่เรายังได้อยู่1 kill นะ แต่ว่าที่รักผมตายว่ะ ไม่ได้เลยสกอร์ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น4แล้วนะครับ assist เราอยู่ที่6ครับถือว่า assist เราสูงมากนะตอนนี้นะเพราะว่าในนาทีที่7เนี่ยนะครับ assist เราขึ้นมาขนาดนี้เลยคิดว่าน่าจะ มีหลัก20ขึ้นน่ะโอ้โหแม่งชนแล้วอะชนคืนนี่ไม่สนครับรอเลยครับบึ้มอุ้ยแม่งเอ้ย skill หนึ่งมันออกไปก่อนไงเนี่ยคือเรา ต้องเดินเก็บลูกแก้วก่อนนะครับมันน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวขอ warp กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า mana เรามันไม่เด้งเลยอะ ผมคิดว่านะ combo มันนะก็คือ 3-1 แหละถูกแล้วนะครับก็คือ 3-1 อะถูกแล้ว สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะ combo น่าจะเป็น 3-1 นะแต่ถ้าแบบว่าเราอยากให้แรงๆเนี่ยเพราะว่าเวลาเราล่อน skill ulti ไปเนี่ยคือลูกแก้วเราก็จะเก็บขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ระยะการเดินของเราใช่ไหมการล่อนก็เหมือนการเดินครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองล่อนให้ดูครับแบบเนี้ยเห็นไหมบึ้มดูครับเนี่ย เกือบตายครับแรงอยู่นะเพื่อนๆแล้วทีมผมไปไหนเนี่ยไลลาเพื่อนยืนโอ้โหไลลากูยืนตี creep โอ้โห เกินไปนะครับ เนี่ยมันเข้าแล้วมันออกเร็วมากนะแล้ว ulti มันเนี่ยนะครับมันมีการแบบ เหมือนจะรู้สึกเหมือนจะมีการแบบถ้าเราปล่อยให้มันชนเองเนี่ยคิดว่าน่าจะ work กว่าแต่ว่ามันเราสามารถที่จะดีดตัวออกได้นะครับคือถ้าเรากด skill ulti อีกหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถดีดตัวออกจุดที่เรา mark ไว้ได้เลยนะครับ ได้อยู่ครับ kill เลยแบบนี้ครับบุยบุยจ้าขอแล้วกันเพื่อนดู skill หนึ่งแรงมากครับ skill หนึ่งนี่โคตรแรงครับผมบอกเลยนะแรงจริง นี่ครับหมุนครับหมุนครับรอติด stack แล้วดูครับทุบเนี่ยโอ้โหที่รักจ๋าผ้าจ๋าแม่งหมุนกลับว่ะวาเลติน่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันสามารถดีดตัวเองออกได้เห็นไหมตายอยู่ไม่รอดหรอกมึงกูบอกเลยไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกอีกทีเดียวว่ะโอ้โหหมันหน้ามันว่ะเอาแม่งคาป้อมเลยดีกว่าแบบนี้หมุนเลยครับหมุนแล้วก็ชนตุ้ม <laughs> หัวขมำบอกเลยหัวขมำจ้า แรงเกินสกอร์เราพุ่งไปเป็น6แล้วนะครับตอนนี้เราตายไป3นะฮะ assist เราก็ยังอยู่ที่6นะเพื่อนๆยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนแล้วว่ะ assist น้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้ MVP นะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับ assist เราต้องขึ้น20เท่านั้นนะครับถึงจะได้ MVP ครับ ไอ้นี่ก็ห้าวเหลือเกินว่ะอยากขมำหน้ามันสักดอกหนึ่ง เทียริลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ damage เขาแรงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าที่ผมสัมผัสได้ฮีโร่ตัวนี้คือหนึ่งเห็นไหมนะเวลาโจมตีปกติติดคีเวทเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มคุณสมบัติให้กับตัวเองในการเคลื่อนที่ได้ไวนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแบบจะหนีศัตรูได้ดีอะดูครับเนี่ยมันป่วนมากครับหมุนเลยครับหมุนเลยครับแล้วชนบึ้มโอ้โหแม่งพลาดอีกแล้ว อุ้ยสวยที่รักสวยสวยหายหมดแบบนี้เออสวยต่อเลยเทียริลาว่าไงเพื่อนโอ้ยเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยโอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้โหสวยเออ ได้เสียอยู่อ่ะเอาหลอดดีไหมเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะโอ้ยที่รักที่รักโอ้ยที่รักเนี่ยลอยตามเนี่ยเห็นไหม <laughs> ลอยตามแล้วจะถลายทุกทีเลยนะ <laughs> เนี่ยผมชอบอ่ะจังหวะแบบเนี้ยคือเล่นไปเล่นมาแล้วมันมือดีนะโอ้ตาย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  แล้วอะไรมันขึ้นอยู่ตรงขาวะเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ะมันมีอะไรขึ้นอยู่ตรงขาด้วยนี่ผมเห็นมานานแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มาบาแล้วเว้ยฟังโก้วินวอล์กมาเว้ยแล้วไงอ่ะเพื่อนฟังโก้แล้วไงอ่ะรอเลยครับรอหมุนตัวหลังเลยแบบนี้ครับโดนแน่ๆครับตุ้มอุ้ยชะงักได้ชั่วขนาดครับเนี่ยคือเราต้องเปิด skill คือผมชอบเปิด skill หนึ่งก่อนนะเพื่อนๆมาเดมาเดมาเดเนี่ยข้างหลังเนี่ยฮามัสเอามาดิเออฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหไม่ตายโอ้โหปล่อยมันรอดได้ไงวะ มาเด้มาเด้มาเด้อ้าวเรียบร้อยบุยบุยแบบนี้ลอยตามมาเด้มาเด้มาเด้เออกูไปแล้วไม่โอ้โห flicker พลาด flicker ผิดโอ้โหแล้วกูโดนอะไรตายครับเนี่ย โดน skill ของเทียริสลา อูกะ อูฝ่า flicker มารอดแล้วนะแม่งเอ้ยยังโดน skill ของเทียริสลาตายเฉยเลย จะบ้ากะละมังบวกแม่งเลยอย่าไปกลัวกลัวทำไมนี่ลอยให้แล้วเนี่ยลอยให้แล้วลอยมาดิลอยมาดิเนี่ยแม่งเอ้ยกูกดผิดอีกแล้ว skill นี่แหละผมกด skill ผิดตลอดครับน่าจะไม่รอดแล้วแหละกูดูฟองแล้วโอ้โหโดนเทียริลาอีกไม่รอดครับอัมฟ้ามาตวัดไฟโอ้โหเจ็บเหลือเกิน มั่นใจแล้วนะครับคือ combo ต้อง ulti ก่อน ulti แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับผม ulti แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนี่คือ combo ของมันเลยนะครับใครที่จะเล่น mathilda นะครับ ulti และ skill หนึ่งนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราลองกดให้ดูดีกว่านะครับผมมั่นใจเลยว่า ulti และ skill หนึ่งถ้าเพื่อนๆกด skill หนึ่งและ ulti ก่อนนะมันดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ulti แล้วก็ skill หนึ่งครับแล้วก็รอชนบึ้มเห็นไหมจังหวะ skill หนึ่งมันจับพอดีเลยเว้ยเห็นไหมจังหวะ skill หนึ่งมันจับพอดีเลยเห็นไหมนะครับผมนี่แหละนะครับผมคิดว่าน่าจะ combo แบบนี้แหละแบบนี้สวยดีครับเรียบร้อยที่รักที่รักออกมาที่รักนี่เห็นไหมนะครับผมมั่นใจเลยนะครับ combo ของ mathilda คือ3กับ1นะฮะกด3ก่อนแล้วค่อยตามด้วย skill 1นะครับก็คือเสี้ยววินาทีกด ulti ปุ๊บแล้วกด skill 1เลยนะครับแล้วจังหวะที่มันจะ ชนน่ะนะครับผมเราก็เปิด skill 1ปัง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 ลูกแก้วมันก็จะไปโดนศัตรูพอดี4ลูกนะครับก็จะสร้างความเสียหายทวีคูณขึ้นบวกกับ stack อยู่บนหัวศัตรูนะครับเวลาเราเปิด skill ulti เพื่อนจะเห็นว่ามันจะมี stack อยู่บนหัวศัตรูมันน่าจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละอันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับว่าคุณสมบัติมันทำอะไรแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่ม damage แหละ ถูกป่ะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมคือถ้ามี stack อยู่บนหัวเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill นะครับผมก็คือทำให้ skill หนึ่งแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครรู้ช่วยบอกด้วยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับผม เนี่ยรอเลยครับมาเดมาเดก็มาเดก็มาเดก็มาเดเพื่อนก็มาเดดูครับเนี่ยผมป่วนมากอ่ะผมบอกเลยนะป่วนมากครับโอ้โหแม่งเอ้ยกด skill หนึ่งแล้วอ่ะมาเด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 ร้อนตีเลยครับร้อนตีแล้วร้อนตีมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับสวยชนไปดีแล้วก็ตุ้มพอดีหายหมดดูเลยโอ้โหแม่งเถื่อนมากครับผมmathildaใครบอกว่าไม่โหดนะแต่ครับผมแม่งโหดจริงแม่งโหดจริงดูดิคือแม่งทั้งถึกอ่ะและแม่งทั้งป่วนและแม่งทั้งแบบว่าแบบ support เพื่อนอ่ะคือแม่งครบเครื่องเลยนะสำหรับmathildaไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage นะฮะเรื่อง support เพื่อนเรื่องแทงเรื่องนู่นนี่นั่นคือแบบมันครบเครื่องเลยอ่ะสำหรับmathildaแล้วก็อย่างที่ผมพูดว่าเล่นมานะครับก่อนจะจบเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามัน combo 3-1นะฮะคือ combo 3-1ก็คือทำให้ stack อยู่บนหัวแล้วก็เปิด skill 1นะฮะแล้วจังหวะมันชนพอดีเราก็กด skill 1มันจะ match พอดีเลยสำหรับการใช้ skill นะครับก็คิดว่าน่าจะ combo แบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย